เพชรยนต์สวัสดีครับวันนี้ผมกอล์ฟ เพชรยนต์นะฮะวันนี้ก็จะนำเสนอรถอีกหนึ่งคันฮะเป็นรถอีโคคาร์ที่รับความนิยมนะฮะ คันนี้นะฮะก็อยู่กับเจ้าคันนี้เลยนะฮะ NISSAN ALMERA สปอร์ตเทคปี สองพันสิบเจ็ด อ่านะครับขอบอกเลยว่า วันนี้นะฮะจะมาแนะนำกับรถคันนี้นะฮะซึ่งแบบราคาเล้าๆแน่นอนครับก่อนจะไปพูดถึงราคานะครับเดี๋ยวก๊อฟจะพาดูนะฮะอ่าตัวรถภายนอกรถแล้วก็รายละเอียดของตัวรถคันนี้ก่อนว่ามีอะไรบ้างนะครับสำหรับคันนี้นะฮะเป็นสีดำเป็นสีดำนะฮะเป็นสีดำนะครับในส่วนของกระจังหน้าเป็นกระจังหน้าโครเมียมนะครับเป็นกระจังหน้าโครเมียมนะฮะตรงนี้นะฮะในส่วนของ Sportech ตัวนี้นะฮะเห็นไหมครับจะมีไฟ แอล อี ดี นะครับไฟ แอล อี ดี ตรงนี้นะฮะ Daylight นั่นเองนะครับตรงนี้นะอ่าโคมไฟนะครับโคมไฟเนี่ยจะดูใหญ่เป็นเอกลักษณ์ของ Almera นะครับเพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถและความสปอร์ตให้กับตัวรถนะตรงนี้นะฮะ อ่านะครับตรงนี้เดี๋ยวไปดูด้านข้างกันบ้างนะครับว่าจะได้อะไรกับ Sportech คันนี้นะครับ ล้อแม็กนะครับเป็นล้อแม็กขอบสิบห้าเป็นแม็กเทากันนะฮะจับคู่กับยาง Bridgestone นะครับจับคู่กับยาง Bridgestone นะกระจกข้างตัวนี้นะครับเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับซึ่งตัวรถเป็นสีดำนะครับมือเปิดตรงนี้นะฮะจะเป็นตัวโครเมียมนะจะเป็นโครเมียมนะครับตรงนี้นะอ่าเสาเสา B เสา C ตรงนี้ก็จะเป็นอ่าสีดำนะครับตรงนี้นะ อ่าไล่มาเรื่อยๆครับมาดูด้านท้ายหน่อยครับ ด้านท้ายของ Sportech คันนี้นะฮะก็จะมีสเกิร์ตมาให้นะฮะอ่าความเป็นสปอร์ตก็จะมีอ่าสปอยเลอร์นะครับสปอยเลอร์แล้วก็สเกิร์ตตรงนี้นะฮะอ่าตัวนี้นะฮะเห็นไหมเซ็นเซอร์ท้ายนะฮะเซ็นเซอร์ท้ายเนี่ยจะมีให้ถึงสามจุดนะครับตรงตรงสปอยเลอร์นะครับสปอยเลอร์จะมีไฟเบรกดวงที่สามมาให้นะครับตรงนี้นะฮะเห็นไหมโลโก้ NISSAN ALMERA นะฮะ Sportech ตัวนี้เป็นโครเมียมเพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปดูภายในกันครับ อ่ะนะครับสำหรับภายในของ Almera Sportech คันนี้นะฮะเน้นเป็นโทนดำนะฮะเน้นเป็นโทนดำนะฮะเพิ่มความดุดันนั่นเองครับพวงมาลัยตรงนี้เป็นพวงมาลัยสามก้านนะฮะตัดอ่ากับสีบรอนซ์เงินตรงนี้โลโก้เป็นโครเมียมนะครับตรงนี้พวงมาลัยคันนี้นะฮะอ่ายังเพิ่มระบบความปลอดภัยให้ก็คือมีแอร์แบ็กให้นะครับมีแอร์แบ็กให้นะฮะเบาะตรงนี้เบาะที่นั่งอยู่นะครับเป็นเบาะผ้านะครับเป็นเบาะผ้านะฮะสวยๆเลยเบาะผ้าสวยๆเลยนะครับในส่วนของเกียร์นะครับเป็นเกียร์ออโต้นะครับ Xtronic ซี วี ที นั่นเองนะครับตัวนี้นะแอร์นะครับแอร์เป็นแอร์อนาล็อกนะครับเห็นไหมครับปุ่มแอร์เนี่ยเพิ่มความโดดเด่นเข้ามาหน่อยตรงนี้ครับเห็นไหมฮะ เขาใส่ใจนะฮะนิสสันใส่ใจตรงนี้เห็นไหมฮะตรงนี้เป็นโครเมียมเพิ่มความโดดเด่นของอ่า ปุ่มแอร์ปุ่มต่างๆเข้ามานะครับตรงนี้วิทยุนะครับเป็นวิทยุซีดีเดิมๆจากโรงงานนะฮะเป็นวิทยุซีดีเดิมๆจากโรงงานนะฮะตรงนี้นะครับ อ่าช่องแอร์ช่องแอร์คู่กลางเนี่ยจะเป็นใหญ่นะครับเป็นช่องสี่เหลี่ยมใหญ่ๆเลยให้แบบกระจายความเย็นนะฮะอ่าตรงนี้นะครับ ส่วนอยากให้สังเกตช่องแอร์ด้านข้างกันบ้างเป็นทรงกลมนะผมได้สามร้อยหกสิบองศาทรงกลมเนี่ยแอร์ทรงกลมนะฮะมีข้อดียังไงบ้างข้อคือมันหมุนได้สามร้อยหกสิบองศาเลยนะครับตรงนี้แล้วก็มันเป็นอ่า เพิ่มความสปอร์ตให้รถนะฮะไม่จำเจนะครับตัวนี้นะครับ กระจกไฟฟ้านะ ตัวนี้เป็นกระจกไฟฟ้านะครับเป็นกระจกไฟฟ้านะครับตรงนี้นะครับ อ่านะฮะกระจกพับข้างไฟฟ้าเหมือนกันเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันครับนะครับ ในส่วนของเครื่องยนต์เรามาดูกันนะครับเป็นเครื่องยนต์นะครับเบนซินสามสูบ หนึ่งพันสองร้อย ซีซีนะครับตัวนี้นิสสันให้แรงม้าเจ็ดสิบเก้าแรงม้านะครับอ่านะครับในส่วนของเชื้อเพลิงนะครับเชื้อเพลิงของคันนี้นะฮะสามารถเติมนะครับแก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ดแก๊สโซฮอล์เก้านะเก้าสิบห้านะครับ อี ยี่สิบ สามารถเติมได้นะครับตรงนี้นะ ห้องเครื่องนะครับถือว่าโดยรวมแล้วยังถือว่าสภาพ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวนะฮะคานหน้าในส่วนของตรงนี้นะครับคานหน้านะครับไม่เคยมีอุบัติเหตุมาก่อนนะครับคานหน้ารอยเม็ดอาร์คต่างๆยังอยู่ครบนะครับ ฝากระโปรงมันฝากระโปรงเดิมๆนะฮะติดมากับตัวรถเลยนะครับตรงนี้นะฮะเห็นไหมเม็ดอาร์คยังอยู่นะครับสติ๊กเกอร์อยู่ครบหมดทั้งสามจุดนะฮะตรงนี้ถือว่ารถคันนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุมาก่อนนะครับ อ่า
เริ่ม
อ่านะครับสำหรับ NISSAN ALMERA คันนี้นะฮะ Sportech คันนี้นะครับราคาป้ายแดงอยู่ที่ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทแต่เพชรยนต์นะครับแต่เพชรยนต์ขายที่ราคานะครับ สามแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท สามแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทใช้เงินออกรถแค่เก้าบาทนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับสามารถติดต่อก๊อฟได้เลยนะครับที่เบอร์โทรนะครับ ศูนย์หกสอง เก้าหนึ่งหก หกศูนย์หนึ่งเจ็ด นะครับสามารถติดต่อก๊อฟเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนครับสวัสดีครับ